สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว อาร์ ซี ทั้งหลายนะครับ ก็มารีวิวเจ้าตัว ที เอ็กซ์ สิบหก เอส นะครับ ในวันนี้จะเป็นเรื่องของ Internal Multi Protocol Module ก็คือโมดูลที่ที่แถมเข้ามาในวิทยุตัวนี้นะครับ ว่าสามารถรองรับระบบอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ผมอันดับแรกเลยนะครับ เปิดวิทยุเสร็จเนี่ย ขอ zoom in เข้าไปนะฮะ เพื่อจะได้เห็นชัดๆกันนะครับ อันดับแรกเลยเรากดปุ่มโมเดลนั้นนะฮะ เพื่อจะเข้าไปหน้าที่หนึ่งหน้านี้นะครับ ถัดมาเราเลื่อนลงมานะครับ หรือจะเลื่อนขึ้นก็ได้ เดี๋ยวเราเลื่อนลงให้ดูก่อนนะครับ จนกระทั่งเราไปเจอคำว่า internal อาร์ เอฟ เอ่อ internal module นะครับ internal อาร์ เอฟ นะครับ ก็คือโมดูลภายในนะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็น multi อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไล่ให้นะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอเลื่อนไปทางซ้ายมือก่อน มันเยอะเหลือเกินนะฮะ เลื่อนไปจนสุด เลื่อนจนเมื่อย โอเค ตั้งแต่ตัว A เลยนะครับนะอันนี้น่าจะเป็นพวกกลุ่มของโดรนจีนนะครับ ถัดมา บันยังเอ่อเบยังเบยังบายัง ผมก็ไม่แน่ใจน่าเป็นกลุ่มของโดรนจีนเหมือนกัน ไล่ไปนะครับบางงานผมจะไม่พูดถึงนะฮะ Bucks อ๋อได้โคโรนาด้วยนะครับ ที่ต่อท้ายเนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าเผื่อมันจะมีห้อยท้าย วี หนึ่ง วี สอง นะครับ เป็นต้นนะครับ เพราะบางทีเนี่ย เวอร์ชันที่เราใช้อาจจะไม่ใช่ วี หนึ่ง เราก็สามารถเลื่อนเข้าไป sub directory ของมันได้อีกทีหนึ่ง ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพียบ Devo นะครับ ใครใช้ Devo อยู่ก็ใช้รีโมทตัวนี้ได้เหมือนกัน นี่เลือก Channel ได้เลยนะครับ กี่ช่อง อ่าถัดไปต่อครับ ดี เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง โดรนนะครับ ดี เอส เอ็ม อืมเห็นไหมครับ ได้หมดนะครับ ดี เอส เอ็ม ธรรมดา ดี เอส เอ็ม เอ็กซ์ ก็ได้นะฮะ E-Sky อันนี้กลุ่มฮอ กลุ่มฮอ FlySky ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า FlySky นี่โอเค ก็มีห้อยท้ายได้อ่าฮะโอ้ได้เยอะครับ วี เก้าหนึ่งสอง นี่เป็นฮอนะฮะ ซี เอ็กซ์ ยี่สิบ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นโดรนหรือเปล่า ก็เลื่อนไปเรื่อยครับ อันนี้กลุ่มของยี่ห้อ Fly Sky นะครับ มาเป็น Fly Zone Fly Zone ตัวนี้มีโมเดลเดียวนะครับ เอฟ คิว เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอฟ คิว เจ็ดเจ็ด ก็น่าจะเป็น โดรนเนาะ ถ้าถ้ารู้ก็บอกได้นะครับ เอฟ อาร์ Sky อาร์ เอ็กซ์ เอฟ อาร์ Sky ดี สิบหก เอ่อบางคนก็อยากรู้ครับ เพราะว่ารีโมทของหลายท่านเนี่ย รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่รองรับ receive ที่เป็น แปด ช่องละ กรณีเราต่อ S-Bus นะครับ ก็มาดูตัวนี้ครับว่าได้ไหม อ่าได้นะครับ ดี แปด และ ดี สิบหก ได้ทั้ง สอง รูปแบบ ฉะนั้นเราสามารถที่จะไป buy receive ตัวเล็กๆ ที่เป็น แปด ช่องได้ โหไล่จนหมดนี่คงจะนานนะครับ บายได้เยอะมาก เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆครับ เอาให้หมดครับ ก็รอชมนะฮะว่า ท่านใดที่มีของเล่นในมือ แล้วก็มีชื่อคุ้นหูคุ้นตา ก็ใช้รีโมทตัวนี้นะครับ ลองบายดูครับ ไปเร็วนิดนึงฮะ เยอะครับ อ่าอันนี้มี A S F H S S นี่เป็นของ Futaba ตระกูล J นะฮะ ใช้ได้ด้วย ก็ใกล้หมดแล้วครับ ข้อดีคือเขาเรียงมาให้นะครับ เป็นตัวอักษรเลยนะครับ ก็พวกคอแล้วครับ พวกนี้ โอเค โอเคล่าได้ แล้วก็ ดับเบิลยู เค สี่ห้าศูนย์ นี่ก็จำไม่ผิดก็น่าจะเป็นฮอนะครับ ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ โมเดลใน ตัว Multiprotocol ของตัว ที เอ็กซ์ สิบหก เอส นะครับ คร่าวๆ ก็ ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ที่เราสามารถบายกับ เอ่อ โดรนหรืออุปกรณ์อื่นๆ หรือว่า receive ค่ายอื่นนะครับ ก็พกตัวเดียวครับ จบสบายไม่ต้องมีวิทยุหลายตัวนะเป็นข้อดีของเขานะครับ ขอบคุณครับ